สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันเสาร์ที่6เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้คุณเฉลิมชัยให้ชื่อว่าสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องอาศัยบ่อนกับซ่อง เนื้อหาใจความเริ่มต้น คุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาลที่ทำความดีไม่ได้ รัฐบาลที่ไม่เคยคิดจะทำความดี ถ้ารัฐบาลเป็นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารัฐบาลเลวนะครับ เมื่อบ้านเมืองใดก็ตามที่มีรัฐบาลเลวเนี่ยบ้านเมืองนั้น ก็จะเลวทรามลงตามไปด้วย แล้วก็จะต้องพบกับความวิบัติบรรลัยในที่สุด มีคำถามครับว่าแล้วรัฐบาลดีล่ะคืออะไร แล้วรัฐบาลเลวเนี่ยคืออะไร มีพฤติกรรมการเมืองแบบไหนถึงจะถูกจัดว่าเป็นรัฐบาลดี หรือว่าเป็นรัฐบาลเลว ตอบคำถามนี้แบบสั้นๆตรงประเด็นนะครับว่ารัฐบาลดีคือรัฐบาลที่บริหารประเทศโดยยึดหลักสุจริตเน้น ไปที่ความชอบธรรม ไม่มีพฤติกรรมทุจริตคิดคดไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงและที่สำคัญเนี่ยคือตั้งใจบริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยแท้จริง ต้องแก้หรือว่าลดระดับความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติและประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม นี่คือนิยามของรัฐบาลดี ส่วนรัฐบาลเลวเนี่ยก็ตรงกันข้ามทั้งหมดนั่นแหละครับคือรัฐบาลที่มีพฤติกรรมฉ้อฉลโกงกินฉ้อราษฎร์บังหลวงใช้อำนาจรัฐเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบให้กับตนเองและพวกพ้องอยู่เป็นอาจิน รัฐบาลที่ดีเนี่ย จะต้องทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองนะครับ ต้องขจัดปัญหาของสังคมให้หมดสิ้นลงไป แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้ปัญหาสังคมเนี่ยกลับขึ้นมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากนี้ยังต้องกำจัดแหล่งผิดกฎหมายแหล่งอบายมุขให้หมดสิ้นไปจากสังคมด้วย รัฐบาลที่ดีซึ่งมีผู้นำรัฐบาลที่มีสติปัญญามีความสามารถมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปจะไม่มีวันยอมหรอกครับที่จะให้คนส่วนใหญ่ในประเทศที่ตนบริหารราชการแผ่นดินอยู่เนี่ยต้องตกไปเป็นทาสของการพนัน หรือเป็นทาสของอบายมุขทุกประเภทแล้วก็ยาเสพติดทุกชนิดด้วยนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วรัฐบาลไทยชุดปัจจุบันดีหรือว่าเลวเนี่ย คำตอบมันก็อยู่ในใจของคนไทยทุกคนนั่นแหละครับโดยเฉพาะคนไทยที่มีสติปัญญามากพอประมาณที่จะวิเคราะห์ได้ชัดเจนว่ารัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ดี หรือว่าเลว แล้วคงจะตอบได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเศรษฐาคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงหรือเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้น คนที่มีสติปัญญามากพอประมาณเนี่ยวิเคราะห์เองได้ครับ แต่ทีนี้มันมีความจริงเชิงประจักษ์อยู่ประการหนึ่ง ความจริงที่คนไทยที่ ติดตามประเด็นทางการเมืองมาอย่างใกล้ชิดเนี่ยจะต้องรู้ซึ้งอยู่แก่ใจนะครับประเด็นที่ว่านี่คือการที่รัฐบาลชุดนี้ต้องการจะเปิดบ่อนเปิดซ่องโดยอ้างว่าเป็นบ่อนเป็นซ่องที่ถูกกฎหมาย แล้วก็ไปใช้ชื่อเรียกบ่อนกับซ่องนี่สมัย เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Entertainment Complex จะได้เบี่ยงประเด็นแล้วก็เบนกระแสต่อต้านบ่อนและซ่องจากกลุ่มประชาชนที่ไม่นิยมอบายมุข ถ้าถามว่า Entertainment Complex มีบ่อนการพนันอยู่ใน Complex ด้วยใช่หรือไม่ และซ่องล่ะครับมีอยู่ด้วยหรือเปล่า เอาละแม้จะอ้างว่าใน Entertainment Complex มีบ่อนมีซ่องถูกกฎหมายก็จริง แต่บ่อนและซ่องยังคงเป็นบ่อนและซ่องตลอดไปนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นเลยเนื้อแท้มันก็คือบ่อนและซ่องนั่นแหละครับ การที่รัฐบาลเศรษฐาพยายามจะผลักดันให้มีบ่อนและซ่องในประเทศเพิ่มขึ้นแต่เลี่ยงไปใช้คำว่า Entertainment Complex และก็อ้างว่าเป็นบ่อนกับซ่องที่ถูกกฎหมาย โดยหวังว่าจะทำให้เงินตราเข้าคลังหลวงให้มากขึ้นแล้วจะได้ช่วยลดปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนซ่องเถื่อนลงไปได้เนี่ยต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่เพ้อฝันเป็นความคิดที่เลื่อนลอยแล้วก็ไร้สติอย่างที่สุดครับ แน่นอนแล้วครับบ่อนซ่องถูกกฎหมายในต่างประเทศที่เราเรียกกันว่าคาสิโนและก็ Entertainment Complex เนี่ย มันจะเป็นแหล่งในการสร้างรายได้ให้เข้าประเทศของพวกเขาได้ และทำให้บ่อนซ่องผิดกฎหมายไม่เกิดขึ้นก็จริงแต่สำหรับประเทศไทยประเทศที่รัฐบาล เป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ คงจะทำให้ได้คำตอบชัดๆนะครับว่าแม้จะมีบ่อนมีซ่องผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายก็จริง หลายคนเชื่อว่ารัฐบาลบางชุดนักการเมืองและข้าราชการรวมถึงพ่อค้านักธุรกิจบางคน คือมาเฟียนะครับ คือเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ คือผู้มีอิทธิพลเถื่อนแล้วก็เป็นนักเลงหัวไม้รวมถึงอันธพาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีใครหรือไม่มีคนซึ่งมีปัญญาเขาจะเชื่อกันหรอกครับว่าการเปิดคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex ขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยแล้วมันจะช่วยลด หรือว่าขจัดปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนซ่องเถื่อนให้หมดสิ้นไปได้ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามสิครับ มันจะกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน เป็นแหล่งฟอกตัวของมาเฟียสารพัดชนิดในเมืองไทยยุคเสื่อมทรามต่ำช้าซะมากกว่านะครับ